เกษตรกรทั่วแดนต่างนิยมใช้กันของดีจึงมาบอกท่านมีสารอาหารคุณภาพมากมายเวอร์เพนของดีแน่นอนมีสูตรไอออนที่สุดยอดกว่าใครสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนพ้องพี่น้องผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตรมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับยังมาติดตามผลการทำงานของ3 c l เกลือเวอร์นที่จังหวัดเชียงราย ซึ่ง3เกลือเวอร์แพนนั้นก็รู้กันแล้วครับว่าประกอบด้วยเวอร์แพนเวอร์แพนกระจาสารและปุ In ๋ยอินทรีย์ทางดินตรายหญิงเกษตรมาเหมือนเดิมครับกับหญิงเกษตรแบรนด์แอมบบสเดอร์ทูตทางการเกษตรของบริษัทเวิร์คอาร์ทอินโนเวชั่นวันนี้น้องหญิงครับเรามาที่สวนแห่งนี้นะครับสวนแห่งนี้นะครับอยู่ที่บ้านร่องทรายนะครับตำบลแม่ข้าวต้มอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายน้องหญิงได้ไปเดินดูมาแล้วได้บบไปสำรวจแล้วสำรวจแล้ว เป็นอย่างไรบ้างครับวันนี้นะคะหญิงพาทุกท่านมาที่สวนทุเรียนจังหวัดเชียงรายนะคะส่วนแห่งนี้ค่ะแต่ก่อนเนี่ยเคยใช้เคมีมาอย่างหนักหน่วงม,มาโดยตลอดและที่สําคัญนะคะมีการใช้อินทรีย์ด้วยแต่ใช้ผิดวิธีและผิดกระบวนการทําให้ต้นที่ได้นะคะแทบจะแบบ ใบร่วงเรียกว่าโกรธเลยก็ว่าได้ทําให้เกษตรกรนะคะเกิดการถอดใจ oh. ไม่อยากจะไปต่อแต่วันนี้หญิงมาพิสูจน์ได้ตาตัวเองว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นคู่หูมาสจันหรือว่าปุ๋ยอินทรีย์หญิงเกษตรในเรียกที่ว่า สามเกลือเวอร์แพนนั่นเองจะสร้างความมั่นใจให้กับเกษตรกรได้มากแค่ไหนเดี๋ยวเราไปชมกันหลังจากนี้โอ้โหครับนี่คือผู้ที่จะมาสร้างความมั่นใจครับโดยการเธอมาติดตามด้วยตัวของเธอเองเพราะเธอรู้ว่าที่แห่งนี้ครับมีทั้งที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์3ามเกลือนะครับและเจ้าของสวนอยู่ในที่นี้แล้วโอกาสนี้ผมขอสวัสดีสงท่านครับสวัสดีคัรับก่อนอื่นขอเจ้าของสวนแนะนําตัวซะก่อนครับ ครับผมชื่อวิทยาชัยสอนครับผมพ <c oughs> ี่เด่นตู่พี่ตู่นะคะจะเป็นเจ้าของสวนแล้วทางด้านนี้ล่ะคะสวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะโดนพรมและสันกลางนะคะ,ะพี่อ้อยนี่คือเป็นที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์นะคะหญิงอยากจะสอบถามพี่อ้อยค่ะว่าวันนี้ทําไมพี่อ้อยถึงพาหญิงมาที่นี่คะอ๋อตอนตอนนั้นพี่อ้อยเจอพ่อของเจ้าของคือท่านรองนะคะก็ก็ถามพ่อว่า ปอปอไปทําไมตีสวนนัวป่อมาเลี้ยงไก่ป่อว่าไม่ใช่พอดีลูกเบาป่อปลูกทุเรียนอี oh. อ้อยว่าเออทุเรียนก้าอ้อยก็เลยหลกักเก้าอี้มาหนังกระป๋อที่แรกอ้อยก็อยู่ไกลไกลเพอกัดทุเรียนเขากาลังได้ได้ฮับการจักจวนจากอันแม่พัดเนาะแ <c oughs> ม่พัดบอกว่ามีมีปุ๋ยห่อเนี่ยอช่วยเหลือกเกษตรกรได้นักแล้วก็สามารถช่วยเหลือชาวนาชาวสวนได้เขาจะได้บุญได้กุศลอีก จจใจริมใจเนาะปอว่าเออน่ะบัดเดี๋ยวนี้นะมันก็เริ่มส้มๆนะเออกาปออ้อยจะปา้านเามาจา์นะเพินเ่นเป็นอาจารย์ที่สุดยอดของการเกษตรเลยแล้วก็มีปุ๋ยดีๆแต่อ้อยจะปา้าเิ่นมาดูกรวมมันเป็นอะไรย่างเนี่ยอ๋อผมมาถามตังเจ้าของสวนดีกว่าไอ้ตู่ครับตัวก้อนเนี่ยไอ้ตู่มาดูแลเองกับว่าบ่อยให้ใครดูแลตอนนั่นก็มีคนจ้างจ้างเขาทำครับคือค มีคนรับจ้างทำครับผมคือเขาก็มาอยู่นี่แหละก็คิดว่าเขาเข้าใจแต่เขาก็บอกเข้าใจครับหมายถึงว่าอะไรอ่ะไม่เข้าใจในการดูแลใช่ครับผมคือเวลาของอู้เหมือนกับว่าเขามีความมั่นใจในตัวเองสูงมากว่าเขาก็จะมาดูแลอย่างอันอย่างนี้ตามที่เขาได้ได้หันได้กอยมานะครับแต่สุดท้ายแล้วมันเป็นไดครับมันมันบุดีขึ้นไงครับผมมันบุดีขึ้นเลยน้องผมก็เลยบอกเออให้มาจ่วยดูกม ก็เลยคือผมมาดูพอดีก็จชคโชคดี่ว่าปะเจ๊อ้อยเป็นแนะนาของสามเกลือเบือแพ่นอของบ,บริซัดเบอือคาดอ,อันนี้ถือว่าเป็นโชคดีของสวนครับตีได้ป้าผลิตภัณฑ์ดีว่าทีดีเพื่อมาดูแลสวนนับจนเตอมัน่นจนถึงวันนี้นะครับก็คือสวนก็ดีขึ้น,นเรื่อยๆเอาละครับกำลังจะอู้ว่าสวนดีขึ้นเรื่อยเื่อขอทราบปัญหาครับตอนครั้งเก่าก่อนมาก่อน ครับส่วนเนี่ยทุเรียนของเฮากี่ร้อยต้นกว่าครับเอ่อทั้งหมดมันสามกะแปลงนี่สามร้อยหกสิบกว่าต้นครับสามร้อยหกสิบเจ็ดต้นครับผมแล้วก็มันอายุเท้ง่ไหนกว่าครับแปลงใหญ่เนี่ยอายุเจ็ดปีแปลงน้อยนี่ประมาณสี่ปีครับผมมีเจ็ดปีมีสี่ปีเขาเอาที่เจ็ดปีก่อนก็แล้วกันนะครับเนาะเจ็ดปีเนี่ยนะครับมีกี่ต้นกว่าสองร้อยหกสิบครับสองร้อยหกสิบนั่นนะเจ็ดปีสองร้อยหกสิบต้นเนี่ยครับตอนที่เขามาดูแลเนี่ย ที่เขาใช้เคมีใช้อินทรีย์แบบผิดวิธีเนี่ยครับแล้วต้นมันเป็ยนยังไงครับที่เรียกว่าเมื่อกี้น้องหญิงเกษตรบอกว่าไปถามมาแล้วบอกใบโกนมันเป็นอย่างไรอย่างพ่อผมเล่าผมฟังโดยละเอียดเหรอครับคือหมายถึงว่าเขาพอสภาพต้นเนี่ยต้นคือมันความสมบูรณ์จะบ่มีครับหมายถึงว่าใบน,นี่จะเหลืองอใบจะร่วงตลอดครับผมเจ้าหมาก็ต้องมากวาดใบคือบ่มนีส่วนใดนที่ว่าเจ้าหมากวาดใบทุเรียนขวางในบบ่มีอ่ะอ๋อ ผมกัเลยมาแก้ไขว่สาเหตุเปลี่ยนนั้นไฟทอบเทล่ามีหนอนเจาะผิวสาเลียมออ้โหคืมีทุกอย่างต้องมาปับดินใหม่ต้องปับข่าพีเฮตของดินใหม่หมดอ๋อที่นี่ดินมีปัญหาตัวครับดินเป็นกดครับผมแต่คนที่ทามาบุกไอ้หูจนผมปับขึ้นมาตอนนี้ก็สภาพก็ดีขึ้นกงหลังจากใจของไขตัารแล้วก็อะมิโน แต่อตอนนี้หลังจากฝนขึ้นมาเนี่ยเข้ามานี่ประมาณเดือนนึงละก่อนยังบาดเจ็บโลกเลยอ,อู้ๆเลเดี๋ยวเดินพอเลยครับครับเนี่ยเดี๋ยวต่อไปถ้าถึงว่าเขาก็จะจ่าไปเรื่อยๆครับ,รบใช้ไปเป็นพื้นฐานในการทําสวนนี้ต่อไปเลยเพราะตอนนี้วางแผนถึงปีหน้าแล้วครับผมแค่ขอถามเคล็ดลับน้อยนะครับตอนที่ทุจักสามเกลือน่ะเขาใช้เวอร์แพนกับเวอร์แพนไข่ตัวซานเนี่ยจะได้ในการดูแลรักษาจอัตราส่วนจะดีด์แล้วก็ พอกี่เดือนกี่วันมันถึงหันว่ามันพิดรูปพิดร่างขึ้นมาแล้วยิงเกรตรซตอะใจ่าใดเล่าให้ฟังโดยละเอียดเลยครับผมอ๋อตอนแรกคือหลังจากที่ทีมงานของเจ้าว่านี่มาแนะนำเพราะตอนนั้นเขาใจ้ถังสองลิตรพ่นอยู่ครับสั่งสองลิตรแต่ก็คือใจ้าไอ็ไข่ตัวซานเนี่ยไข่ตัวซานเนี่ยใส่สามสี่ฝาอย่างเงี้ยครับ,รบผมร้อยร้อยมิลลิลิตรอย่างเงี้ยแล้วก็ไอของอะมิโนโนี่สิบห้าจอน S <S <S เดียครับผสมพ่นแต่ตอนช่วงหลังมาครับผมมาเปลียป่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนนั้นใจ้ถังพันลิตรปอมจ้าถวดสวนเราไม่ส่วนญ่วันจ้าก็เลยใจ้พันลิตรเหนเลยพันลิตรแล้วก็ใจอ้ะอะมิโนโนี่สองหนึ1 1> ่งต่อน้ําต่อไตโคสารควดหนึ่งอ๋อกันหนึ่งชุดต่อน้ําพันลิตรแม่นครับแล้วกี่วันครั้งกว่าครับเจ็ดวันครับเจ็ดวันครั้งและตั้งดินหรอครับตั้งดินก็ใส่ปุ๋ยยิงเกษตรครับผมตอนแรกเขาใส่3กิโลต่อต้น หลังจาก3กิโลมันฟื้นมาแล้วมันก็ดีขึ้นตอนนี้ผมก็เหลือใส่ตอนหน้าใส่เดือนละขั้งครับใส่เดือนละขั้งครับผมแต่ว่าตอนนี้ผมใส่15วันขั้งแต่ลดปริมาณลงเพราะตอนนี้เอาใจอยู่เดือนหนึ่งก็คือ60ซกระสอบครับครับผมต่อครับอันนี้ใจ้มันตั้งแต่ปีไหนครับ หกเดี๋ยวเขาไปกินปูด้เยลเนี่ยค่ะก็หกห้าเขาเกยไปปุเนน่ะตั้งแต่หกเนี่ยหกห้าหกห้ากับปลปปีครับประมาณนั้นไปลปลายปีมิถุนาเนี่ยครับมิถุนากับปลายเนาะมิถุนาก็แล้วกันคับเรียกว่าปีกว่าเกับสองปีเนาะปีปลายกับสองปีปีกว่าเกับสองปีนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยครับพอเาพอมาสองปีเนาะเห็นการพิษหูพิษตาของมันครับพิษรูปร่างเนี่ยค่ะอย่างที่มันพิษ ้นแบบที่เขารู้สึกภูมิใจขึ้นมาว่าเขาเนี่ยค้นพบนะครับสามารถบันทึกไว้ได้ว่าเขาได้เรียนหัววิชาการปลูกทุเรียนที่เรียกกันว่าจะได้กําไ้แล้วก็ไปถึงสภาพต้นหรือว่าการแตกยอดบใบเนี่ยหลังจากที่ผมใจ้ไปประมาณเดื้นเกิึงเนี่ยผมจะสามารถพอได้เลยว่าความสมบูรณ์ความอ๋อหมายถึงว่าจะได้อะ เริ่มเห็นความแตกต่างจากก่อนหน้านี้ที่ต้นไม่แข็งแรงแล้วใบร่วงเดือนครึ่งเมืออครรึ่งคผมด้วยการสังเกต้ไม่กวาดค่ะอ๋อเป็นแส้ไม่กวาดเลยครับครับผมเป็นนั่นนะเป็นนั่นผิวซาเลียมิวซาเลียมครับผมครับเอาละครับผมถามน่อยหนึ่งตัวนี้ดีละพอหันรู้ว่านี่คือวิชาการ ทางด้านการทําทุเรียนของเขาที่เราทําด้วยตัวเองหลังจากจ้างเพื่อนมาเป็นเดือนละหมื่นละหมื่นแต่กลายเป็นว่ามาจุเรานะครับ,รบมาหลอกลวงเราถ้าได้เงินออาไปแล้วก็บสามารถบํารุงได้ตามที่อู้ไว้เขามาได้กําไรถามก่อนหน้านั้นครับที่ยังบบบเจอผลิตภัณฑ์เนี่ยผลผลิตทั้งหมดเนี่ยตะกี้ผมกับน้องหญิงได้อู้ไปเบื้องต้นนะมันแต้กว่าครับว่าส0 0งร้อยกว่าต้นสามร้อยกว่าต้นเนี่ยได้ผลผลิตเมื่อกี้แก่นกี่หน่วยกันครับบาได้ครับผมบาได้เพราะว่าดอกม้ําก็ร่วง คือต้นบ่มีความแข็งแรง oh. ใบบ่สามารถจะวัดจะน้าอาหารไปเลี้ยงดอกเลี้ยงลูกคือผลิตเป็นผลได้ครับผมก็ว่าบ่ามีผลก็ว่าได้ไหมครับม่นครับที่ได้มากับประเภทแบบว่าบางงามบางงดบางงามครับสองร้อยกว่าต้นไม่ได้ลูกเลยเที่เมื่อกี้นะเราแซลไง่าสองลูกได้มานึกว่าสองร้อยลูกได้มาสองลูกก็ากลายเป็นว่าเมื่อกินก็นกนยังบัดล้ำยังบัดถูกต้องรสชาติไปถูก ตรงตามสายพันธุ์เลยนะครับเหมือนกันได้มาเหมือนไม่ได้ซะดีกว่าทําให้เจ็บใจซะเปล่าเปหลังจากนั้นครับปีนี้ที่น้องหญิงได้มาติดตามได้มาดูแลเพื่อสร้างความมั่นใจให้เกษตรกรผู้อื่นนี่ครับการออกดอกเป็นยังไงครับปีนี้ออกดอกดีครับออกดอกแถบทุกต้นเลยโดยเขาบอกได้ใจ้สารนะครับเขาใจแค่ไตโคสารกรบหญิงอ่อะมิโนอะมิโนแล้วก็หญิงเกษตรครับผมสามเกยอย่างเดียวเลยสามเกย์อแนอย่างเดียวเขาบอกเขาบอกได้ใจ้สาร อย่างังครับเ,เจออ้อยเข้ามานี่ก็หันทายรูปดอกนักงามนีทายรูบกันดอกแต่ปีหน้านี่ดอกนักก็ได้แต่ต้องเอาออกต้องเก็บออกละครับเพราะเขาจะบำรุงต้นครับจะ<อ>บำรุงเพราะใจอาหารนักผมว่านะใจอาหารนักอันนี้ก็ถือว่าหองหูด้วยการเห็นหูด้วยตัวเองครับพอดอกเยอะมันผลมันมากอ,กอจะทำาให้ ผลผลิตมันจะน้อยลงทัวครับ,รบแล้วก็มันจะมาได้ตามใจเพราะว่าเขายังบำรุงต้นหมดเต็มที่เตี้ยปีนี้จะเพิ่มเรียกว่าใช้สามเกลอเข้าไปเป็นสองเท่าสามเท่ากับว่าได้คือจะแจ้งทีขึ้นนะครับผมจาก<อ>ช่วงตั้งแต่ออกดอกเนี่ยเจ็ดวันเนี่ยเขาอาจจะห้าวันข้างหนึ่ง<อ>เขาจะบาแจ้งอย่างอื่นมาช่วยเพราะหันรมรัติพานมาเนี่ยผลผลิตตีว่าจะได้ได้มาของปีเนี่ยครับก็บุมีอย่างอื่นเลยเขาจะได้แจ้งอย่างอื่นมาช่วยก็มีแค่ ของเวอร์แพนครับผมที่เขาใจมาครับก็หมายความว่าปีนี้ก็จะปรับปรุงเรื่องใหม่ครับในการที่ความต่อเนื่องความถี่ของการฮื้อสารอาหารโดยใ้สามเกลือเข้าไปร่วมช่วยเอาละครับหลังจากที่บอกว่าอยากให้มีดอกแต่ว่าปีนี้มีดอกแล้วติดดอกแล้วติดผลแล้วผลผลิตเป็นได้พ่องครับก็ปีนี้ก็ได้มา ตอนนี้ก็มี5ร้อยกว่าแกนครับผมตีว่าสมบูรณ์เนี่ยครับผมจากที่ไม่มีเลยนะแต่พอมาใช้ของเราเนี่ยสามเกลอยววแพนเนี่ยเกือบเกือบสองปีได้มาแล้วถึง500ลูก500ลูกถ้า500ยลูกนี่คูณกันเล่นๆล่นลูกสักสักกี่กิโลครับประมาณ4โลถึง5โลก็คือประมาณตีง่ายง่ายคือประมาณ2ตันครับผม2ตันครับผมขนาดกำลังขายดีเลยนะคะน้องหญิงค่ะแปลกไหมแปลกมากๆน้องหญิงไม่เห็นด้วยตัวเองแล้วน้องหญิงรูู้้สึึกกยงงไอรดีใจ ทแทนพี่ๆเกษตรกรและรู้สึกภาคภูมิใจในสินค้าของเราและที่สําคัญนะคะยิ่งทําให้หญิงมั่นใจพร้อมที่จะเดินทางออกทั่วประเทศไปยืนยันด้วยตัวเองว่าไม่ว่าดินจะเสื่อมโทมแค่ไหนมีความเป็นกรดมากแค่ไหนหรือการออกดอกออกผลไม่ดีมีปัญหาในเรื่องของโรคมากแค่ไหนหญิงพร้อมที่จะยืนยันด้วยตัวเองทั่วประเทศไปกับ3ามเกิร์เวพนโอ้โหน้องหญิงครับพี่ตู่เขาบอกว่าเริ่มเริ่มต้นถูกไหมครับ ใช้ทั้งเคมี me, ทั้ง C, อินทรีย์ในอดีตที่ผ่านมาครับต้นทุนในการใช้เคมี me, ใช้สารปรับปรุงอะไรต่างๆที่เป็นส่วนของที่ไม่เกี่ยวกับ3เกลือเนี่ยเราใช้ต้นทุนสูงไหมครับทุเรียน300กว่าต้นสูงกว่าเยอะครับผมปร<ต>ะมาณ2เท่าข้ับสองเท่า,า,รทาครับผมโอ้โหแล้วปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเรารู้ได้เลยใช่ไหมครับว่าว่าน้อยลงเยอะน้อยลงเยอะลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเพิ่มกําไรโอ้โห นี่เข้ากับสโลแกนน้องหญิงเลยนะ,ะลดต้นทุนเนี่ยนะครับเพิ่มผลผลิตนะครับไม่มีไม่มีสารตกค้างด้วยน,น,นี่เพราะว่าของเราเป็นอินทรีย์และเพิ่มผลกําไรเพิ่มผลกําไรเกษตรกรรมไทยยั่งยืนเพราะว่าคุณแม่ของพี่ตู่ใช่ไห<ช><ช>มครับคุณแม่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีอายุแล้วเนี่ยอยู่ในสวนเวลาทําสวนการ,กรเกษตรต่างๆเนี่ยถ้าเราใช้เคมีเยอะคนมาเที่ยวก็ดี คนมาอยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวนี้ก็ดีอันตรายเหมือนกันถูกไหมครับพี่ตู่ครับผมพี่ตู่ก็ยึดเรื่องนี้เป็นหลักด้วยลระเปล่าครับคือประเด็นแรกก็คือต้องดูเรื่องสุขภาพของตัวเองก่อนครับผม oh. ถ้าสมมติว่าคุณทะํะแต่สุขภาพคุณไม่ดีคุณจะทำไปเพื่ออะไรผมก็ oh. ถามว่าคุณขายได้ล้านสองล้านแต่ว่าตัวคุณนอนป่วยอยู่โรงพยาบาลมันไม่มีความหมายสําหรับการทําการเกษตร hmm. ครับผมผมคิดอย่างนั้นค,คนรอบข้างรอบตัวมากินมาซื้อของของเราเนี่ยไม่เรามั่นใจว่าเรา ไม่มีสารพิษตกค้างในทุเรียนอ,อันนี้คือสิ่งที่สวนจะต้องทำก็ให้ผู้บริโภคได้รับที่ดีสิ่งที่ดีที่สุดสําหรับสวนครับผมโอ้โหท่นานที่รพครับนี่จะเรียวกว่าเป็นข้อสรุปก็ยังไม่ได้เพราะยังไม่ได้ออกจากปากพี่ตู่จริงๆว่าเกษตรกรไทยที่ทําด้านสวนทุเรียนโดยเฉพาะพี่น้องทางเหนือเนี่ยนะครับทั้งผู้ที่กําลังดูคลิปนี้อยู่เนี่ยพี่ตู่ครับอยากให้พี่ตู่ได้บอกเพื่อนพ้องพี่น้องผู้ลักสุขภาพ และก็ผู้ที่ต้องการลดต้นทุนและที่ต้องการเห็นสวนตัวเองนั้นสวยงามกลับมาตามที่ใจปรารถนาครับผมไอตู่บอกเลยครับผมก็อยากจะขอบอกเขาคนที่เห็นคลิปหรืออะไรต่างๆก็เปิดใจให้ผลสำหรับคนที่ทําสวนทุเรียนหรือทําอย่างอื่นใช้สารเคมีอะไรนะครับผมก็คือใช้ภัณฑ์ของเวอร์คาร์ดไม่ต้องเยอะครับผมก็สามเกลอเวอร์แพนทางดินก็มีหญิงกเกษตรฉีดก็คือไตรโคซานกับอะมิโน แค่นี้ก็จะมีผลดีกับสวนทุเรียนแล้วตัวตัวเราเองก็จะมีสุขภาพที่ดีด้วยผู้ที่มาซื้อก็มีสุขภาพที่ดีด้วยครับผมโอ้โหนั่คือคำยืนยันครับว่าสิ่งที่เกษตรกรไทยปรารถนาก็คือสุขภาพรวยไม่เท่าไหร่ครับแต่ถ้าสุขภาพดีด้วยรวยด้วยมันมหาศาลกว่านั้นนะครับพี่อ้อยครับในฐานะที่มาเป็นที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เหมือนสุขใจเยอะๆนะครับค่ะพี่อ้อยครับพี่อ้อยบอกหน่อยนะครับว่า มันลดต้นทุนสุขภาพดีชีวิตของท่านในการที่จะอยู่บนโลกใบนี้อย่างที่สง่างามเป็นจด,ด้เรียนเชิญครับมาตรงนี้ก็รู้สึกปลาปลื้มใจมีความสุขในเจ้าที่ได้มาช่วยเหลือเจ้าสวนนะเจ้าแล้วก็เจ้าสวนนะใจ้ของเฮาแล้วก็มีลดต้นทุนก็คือว่าได้เป็นสมาชิกแล้วก็ได้ใจ้สินค้าฟรีตัยนะเจ้าแล้วก็มีเงินคืนมาเห็นส่วนหนึ่งเนาะ ก็เห็นทุกคนก็มีความสุขนะเจ้าเพราะว่าได้ผลผลิตตีสุดยอดนะเจ้าขอบคุณเจ้าอ้ <laughs> <laughs> นั่นคือจัหวากใจที่ปรึกษาครับบอกว่าลดต้นทุนไม่พอครับถ้าท่านเป็นโอกาสร่วมด้วยกันนะครับมันก็จะลดต้นทุนจากเงินปันผลคืนไปด้วยนี่คือสิ่งที่สวยงามสําหรับการที่เรียกกันว่าโลกนี้ครับยังมีผลิตภัณฑ์ดีๆสมเกลืออยู่ในฐานะของหญิงเกษตรครับ <laughs> <laughs> ผู้ที่เป็น ทูดทางการเกษตรที่จะติดตามผลการทํางานของสามเกลือทั่วประเทศใ,<ช>ในโอกาสต่อไปและแนะนําผลิตภัณฑ์เหล่านี้ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ใช้น้องหญิงครับมีอะไรอยากจะพูดกับพี่น้องประชาชนคนเกษตรบ้างครับใครนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของการปลูกนะคะพืชไร่พืชสวนรวมถึงสวนทุเรียนแบบนี้นะคะลองแนะนาค่ะลองเปิดใจนะคะให้กับผลิตภัณฑ์ของเรานะคะไม่ว่าจะเป็น คู่หูมาสัจจันทร์หรือว่าจะเป็นปุ๋ยหญิงเกษตรนะคะคทุกอย่างนะคะปลอดภัย100%เพราะว่าเป็นสารสก,กัดจากอินทรีนะคะไม่ว่าเกษตรกรที่ใช้สุขภาพดีไม่มีสารตกค้างบริเวณบริบทรอบๆนะคะตรงนี้มีแหล่งน้ําด้วยนะพอเวลาเราใส่ปุ๋ยลงไปลงสู่แหล่งน้ําหรือบริเวณรอบๆเนี่ยก็ไม่มีผลไม่มีมลพิษ นะคะ,คะอย่างเช่นตรงนี้สัตว์น้ําก็ไม่มีผลด้วยะนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ใช้ปุ๋ยของเรานะคะรับรองว่าลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตนะคะไม่มีสารตกค้างแน่นอนนะคะอยากให้เปิดใจนะคะและใครที่ใช้สินค้าของเรานะคะสามเกลอเวอร์แพนนะคะเดี๋ยวเจอกับหญิงและมิสเตอร์เกษตรนะคะทั่วประเทศแน่นอนรับรองว่าเราสองคนจะไปร่วมสร้างความมั่นใจและความรวยให้กับทุกคนค่ะโอ้โหดีครับนี่คือการยืนยันนะครับจากผู้ที่เรียกว่าเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ ทูตแห่งความสุขทางการเกษตรที่จะเดินทางทั่วประเทศอยากจะบอกทุกคนครับว่าการเกษตรนั้นง่ายนิดเดียวมีผลิตภัณฑ์ที่ดีๆนะครับแล้วที่สําคัญครับเมื่อผลิตภัณฑ์ดีครับผู้ใช้ก็มีความยั่งยืนกเกษตรกรรมไทยเรียกว่ายั่งยืนทั้งผู้ใช้และผู้บริโภคโอกาสหน้าครับเราทั้งสองนะครับะจะไปติดตามทุกที่กับการเกษตรทั่วประเทศ เพื่อทุกท่านนั้นมีความสุขแบบยั่งยืนรวยแบบยั่งยืนและยืนอย่างมั่นใจกับ3มเกลือเวอร์แพนวันนี้เราทั้ง4ครับลาไปก่อนโอกาสหนะ้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับเวอร์แพนหญิงกเกษตรใช้แล้วดีใช้แล,ล้วรวยช่วยปลดหนี้ย้